หนึ่งหนึ่งหกประวิตรรอง
ทหารบกผลัดหนึ่ง
ทหารบกผลัดที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกประวิตรจับหนึ่งหนึ่งเจ็ดกินนรงค์รอง
ทหารบกผลัดสอง
ทหารบกผลัดที่สอง
โอเคครับ
<laughs> เออ
บอกก็ตั้งงูแล้วเนาะ คนคือว่าอะไรเนี่ยตาออกเนาะ
เริ่มจับยังโมงสามโมง นี่น้อย ไม่ได้ไม่ได้
ภารกิจอะไรครับวันนี้
ซื้อปลาขี้ริ้วอันหนึ่งจังจัง เอิ้นเขาไปกี้ข้าวต้ม
วันนี้มีภารกิจอะไร
เกณฑ์ทหารครับ ในอำเภอวังหิน
อันนี้เกณฑ์ทหาร
ที่ห้องนี่นะห้องชอบหอนะ เออ
แน่
คือตั้งแต่โควิดมา คนติดตามเขาบอกมา
บรรยากาศเกณฑ์ทหารบรรยากาศเกณฑ์ทหาร
หลังหกนักศึกษา แพทย์ สองหนึ่งแปดพรเทพจับสองเจ็ดสามพิศักดิ์รอ
ทหารบกผลัดสอง
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดสอง
ทหารบกผลัดที่สอง หนึ่งศูนย์หกปีชาจับหนึ่งศูนย์แปดอภิชัยรอ
ดำ
ดำ หนึ่งศูนย์แปดอภิชัยจับหนึ่งศูนย์เก้าเริงราชรอ
ทหารบกผลัดสอง
ทหารบกผลัดที่สอง หนึ่งศูนย์เก้าเริงราชจับ หนึ่งหนึ่งศูนย์จตุรจตุรพิษรอ
ทหารบกผลัดสอง
ทหารบกผลัดที่สอง หนึ่งหนึ่งศูนย์จตุรพิษจับหนึ่งหนึ่งสองสัญชัยรอ หนึ่งหนึ่งหกประวิตรรอ
ทหารบกผลัดหนึ่ง
ทหารบกผลัดที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกประวิตรจับหนึ่งหนึ่งเจ็ดกินนรงค์รอ
ทหารบกผลัดสอง
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารอากาศผลัดหนึ่ง
ทหารอากาศผลัดที่หนึ่งส่งด้วยครับท่านหนึ่ง หนึ่งสองสามจอมเกียรติจ เพื่อการน้องนะครับเป็นนักศึกษา การแข่งขันอยู่การ ลงครับ ระหว่างการแข่งขันก็มีการตัวนะครับเราก็จะเพิ่ม